อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม Ghost Pantip จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ไปรับฟังกันเลย เรื่องเที่ยวกาญจนบุรี วันนั้นเป็นวันพฤหัสบดี วันพระหรือไม่ผมไม่รู้ ผมนับถือศาสนาคริสต์ เวลานั้นประมาณบ่ายโมง ผมนั่งเล่น Facebook อยู่ แล้วก็เลื่อนมาเจอเพจ Unseen Thailand เห็นน้ำตกสวยงามมาก น่าไปสุดๆ ที่จังหวัดกาญจนบุรี ผมจึงคุยกับแฟน และตกลงกับแฟนที่จะไปเที่ยวกาญจนบุรีกัน2คน โดยขี่มอเตอร์ไซค์ไป โดยส่วนตัวผมชอบขี่มอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวขึ้นเขาเลาะหาดอยู่แล้ว มันได้บรรยากาศกว่าขับรถไปเป็นไหนๆ ผมและแฟนใช้เวลาเก็บเสื้อผ้าไม่นานก็ออกเดินทางประมาณบ่ายสอง ใช้เวลาเดินทางจากบางนาตราดไปถึงกาญจนบุรีประมาณ2ชั่วโมงเศษ แวะเที่ยวในตัวเมืองตามจุดหลักๆ ที่คนส่วนมากจะไปกัน ไม่ว่าจะเป็นสะพาน สถานีรถไฟ จนไปพระอาทิตย์ตกที่สุสานทหารสัมพันธมิตร เมื่อเห็นว่าเย็นแล้วจึงคุยกับแฟนเพื่อออกเดินทางต่อ เพราะยังไม่มีที่พักกันเลย ปกติก็ walk in กันอยู่แล้วครับ จึงออกจากตัวเมืองมุ่งหน้าไปยังน้ำตก และหาที่พักที่ไม่ไกลจากน้ำตกมาก เพื่อวันพรุ่งนี้จะไปขี่รถไปเที่ยวน้ำตกกัน ออกจากตัวเมืองก็วิ่งทางถนนลาดหญ้าบ่อพลอย ขณะนั้นเป็นเวลาน่าจะ2 ทุ่ม เพราะได้แวะทานข้าวข้างทางกันนานพอสมควร ทางมืดมาก ไฟทางไม่ต้องพูดถึงไม่มี ขี่ไปแฟนก็บอกน่ากลัว เปลี่ยวมาก ข้างทางมีแต่ป้ายรีสอร์ท เพราะจากถนนเส้นนี้จะไปรีสอร์ทต้องเลี้ยวเข้าซอยไปอีกเป็นกิโลจึงจะเจอรีสอร์ท ขี่ไปสักพักไม่ไหว น่ากลัว เลยบอกแฟน เจอรีสอร์ทไหนเลี้ยวเลยละกัน แล้วก็มาเจอป้ายรีสอร์ท ป้ายบอกให้เลี้ยวเข้าไป1 กิโล เราก็เลี้ยวเข้าไป ทางขรุขระมาก สองข้างทางมีแต่ป่าหญ้ารุก ต้นไม้ใหญ่แผ่กิ่งก้านลงมาตามทางที่ผมขี่เข้าไป มองไมล์รถ ขี่เข้ามาประมาณ800 เมตรแล้ว ยังไม่เจอไฟเลย คิดในใจ เอานะอีก200 เมตร ไม่เจอจะวนออก พอขี่ไปเจอป้ายรีสอร์ท แม่เจ้า รีสอร์ทร้างใหญ่มาก ไฟส่องเข้าไปในความมืด ไปกระทบกับล็อบบี้รีสอร์ท มีฝ้าเพดานห้อยอยู่ ต้นไม้ใหญ่น้อยขึ้นเต็มไปหมด แฟนกอดผมแน่น งานเข้า ผมรีบกลับรถอย่างเร็ว ทางก็ขับเร็วไม่ได้ ทางขรุขระมากๆ ผมและแฟนใจเสียแล้ว แล้วได้ยินเสียงเหมือนมีอะไรวิ่งตาม แบบเหยียบหญ้าข้างทางตามมา ฟุบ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 แฟนกอดผมแน่น ผมนี่ขนลุกซู่ ก็รีบขับอย่างเร็ว จนถึงทางหลักแล้ว เลี้ยวซ้ายออกไป เสียงนั้นก็หายไป แม่เจ้า ผมถามแฟน ได้ยินไหม แฟนบอกได้ยินสิ ดังมาก รีบไปเถอะ ก็ขี่ไปเรื่อยๆ มืดมากครับ มืดจริงๆ ระหว่างทางมีหินก้อนหนึ่งใหญ่พอสมควร วางอยู่เลนผม ผมก็หักหลบออกเลนขวา เขาก็แช่เลนขวามาได้ประมาณ100 เมตร เฮ้ย หมาดำนั่งเกางึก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 อยู่เลนซ้าย โอ้ย คิดในใจถ้าไม่ออกมาเลนขวานี่ชนเต็มๆแน่ ขี่เร็วพอสมควรครับ ประมาณ130 โชคดีมากครับ ในใจก็ลุ้นมีที่พักทีเถอะนะนะนะขอร้อง จนเจอแสงไฟ ดีใจมากครับ เป็นรีสอร์ทแห่งหนึ่ง เป็นตึกเก่าๆประมาณ4ชั้น เข้าไปก็ไปถามคนดูแล ค่าที่พัก 350ฮะ จริงดิ ถูกมาก ในใจไม่คิดอะไร คิดแค่น่าจะเก่าตามราคา ก็ตัดสินใจพักเลยครับ เอานะแค่คืนเดียว คนดูแลก็ให้กุญแจและพาไปที่ห้อง ห้องอยู่ชั้นแรก และน่าจะห้องเดียวทั้งตึก เพราะที่จอดรถหน้าตึกมีแค่มอเตอร์ไซค์ผมเพียงคันเดียว แต่ก็ฝืนใจนอน น่าจะเป็นวันธรรมดามั้ง คนเลยไม่ค่อยมี ปลอบใจตัวเอง เข้าที่พักได้ก็โล่งขึ้นมานิดครับ อาบน้ำทำธุระกันเสร็จสรรพ ก็ปิดไฟนอน เปิดเพียงไฟห้องน้ำสีส้มแง้มประตูไว้ พอสลัวสลัวครับ สักพักแฟนผมก็หลับไป แต่ผมยังไม่หลับครับ แปลกที่ หน้าหลังด้านข้างรีสอร์ทแห่งนี้ ก็มีแต่ป่าทึบไปหมด ข้างประตูก็มีบานเกล็ดนะ มีผ้าม่านปิดอยู่ แต่ก็ไม่กล้าดู ไม่เปิดเว้ย กอกกอกกอกรอบสองทำไมมันเคาะแล้วมันไม่เรียก คุณครับ หรือไม่ก็เอาน้ำเอาขนมมาให้ครับวะเคาะแล้วเงียบ ฝันไปเถอะใครจะกล้าเปิด สักพักเงียบไปจนผมเคลิ้มจะหลับ แกรก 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 รอบนี้มาเคาะบานเกล็ดดังมาก ไม่ใช่ละ งานมาแล้ว แต่แปลกที่แฟนผมหลับสนิทมาก ปกติแฟนผมจะเป็นคนตื่นง่าย อะไรนิดหน่อยก็ตื่น เอาวะ กลัวรถหายด้วย อะไรจะเกิดก็เกิด ลุกขึ้นเปิดไฟในห้อง แล้วเปิดม่านดูครับ อันดับแรกที่เห็นคือรถผมจอดอยู่ แล้วข้างๆรถผม เห็นเด็กนั่งหันหลัง แต่หัวมองผมแล้วยิ้มให้ ร้องเฮ้ย ดังลั่น แฟนตื่นถามมีอะไร ผมบอกไม่มี ไม่มี นอนเถอะ ปิดม่านอย่างไว สวดภาวนา สวด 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 คลุมโปง และแฟนผมก็ลุกไปเข้าห้องน้ำ ปิดไฟแล้วมานอนต่อครับ แม่เจ้า จะปิดไฟทำไมครับ จะบอกก็ไม่กล้าบอก อยู่ยันเช้าครับ ดีที่เห็นแค่นั้น นอนเครียดตลอดคืนเลย เช้ามาไก่ขันแสงเรื่อมเข้ามาในห้อง ดีใจครับ แต่ก็ไม่ได้นอนเลย ใจดีสู้เสือแอบย่องไปแยกมันดูครับ โล่งครับ ไม่มีอะไรครับ เลยปลุกแฟนไปเที่ยวกันเถอะ ใจก็อยากจะเอาของออกมาเลย แต่อยากไปแบบชิลๆ เล่นน้ำจะได้กลับมาอาบน้ำแล้วค่อยเช็คเอาท์ครับ ก็เลยเอาของไว้ก่อน ทิดแค่ไม่ได้นอนแล้ว แค่มาเอาของไม่เป็นไรหรอก ก็ขี่กันไปถึงน้ำตก น้ำตกนี้เดินขึ้นไกลมากครับ เอาเลอะฉาลาก แต่ผมกับแฟนสายลุยครับ มาแล้วต้องเดินให้สุด เดินไปสักพักก็เจอต้นไม้ใหญ่ ขออภัยจริงๆ ผมไม่ทราบว่าต้นอะไร มีชุดไทยแขวนอยู่เต็มเลย ก็ไหว้สักหน่อย
เดินไปฝรั่งที่นี่จะเยอะครับ แล้วมีฝรั่งคนหนึ่งผู้หญิงหันมาทางผม แล้วบอกว่า ออกไปที่นี่ไม่ใช่ที่ของมึง พูดไทยชัดมาก ผมงงครับ มาไล่ผมทำไม แล้วฝรั่งคนนี้ก็มองมาทางผม อยู่ไม่ห่างกันมาก เขาชี้แล้วพูดซ้ำอีก กูบอกให้ออกไป ออกไป ออกไป ที่นี่ไม่ใช่ที่ของมึง ฝรั่งคนนี้มีเพื่อนมาด้วย เพื่อนเขางงดึงแขนฝรั่งคนนี้ เขาสะบัดแล้วเดินหาผมแล้วแทรกระหว่างผมกับแฟน แล้วไปชี้ก้อนหินหลังผมแล้วบอก ออกไป ที่นี่ไม่ใช่ที่ของมึง โหแม่เจ้า เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย แล้วเขาก็นั่งลง เพื่อนเขาก็มาดูครับ แล้วเขาก็เดินคุยกัน ภาษาบ้านเขาเดินขึ้นไป แบบไม่มีอะไรเกิดขึ้น งงสิครับ ท้ายสุดไปถามเขา เขาเป็นคนรัสเซียมาเที่ยว พูดไทยไม่ได้ ชิปแล้วครับ เกิดอะไรขึ้น อะไรตามเรามา อะไรไล่เขาไป ก็เลยเล่นน้ำสักพักแล้วกลับดีกว่า เดี๋ยวเช็คเอาท์ไม่ทันด้วย ก็กลับมาเก็บของครับ ทุกอย่างก็ปกติครับ ไม่รู้เกิดอะไรกับผม ใครทราบช่วยบอกผมทีครับ ขอบคุณที่ฟังนะครับ